นั่งฟังแล้วนี่เป็นได เสียงดีบ่ อาจารย์ว่าเสียงดีบ่ หันหน้าขึ้นมาได้ไหม
วิทยา
เสียง
งานต่อไป บ่ไปจ้างผู้ใดดอก จ้างผู้นี้ล่ะ ราคาเท่าใดก็บ่ย้าน เพราะว่าเสียงดี
เออ
แล้วก็ลำดี
แต่ว่าเมาเหล้านี่ก็เว้าความจริงอยู่เด้เนาะ เออ คนเมาเหล้านี่ คนเมาเหล้านี่บ่ตั๋วเด้เนาะ ที่ให้มันทำท่าเมาซื่อๆ นั่นแหละ บ่ลุงสิงห์ว่าทำท่าเมาว่าซั่น นั่นแม่นบ่
คนสิเมาเหล้าเหลือจังใดก็แล้วแต่ จิตวิทยาท่าทาง ในวิจิตของคน
เออ
อย่าถ้าไปคัดค้าน ให้มีความคิด หมายถึงว่า เขาต้องมีอุดมการณ์ ตัว เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว สรุปแล้วดีแม่นบ่ เสียงอาจารย์พิทยา
บ่ดีปานใด แต่ว่าหากดีคัก ดีคัก บ่ลำดีคัก บ่ได้เลย
โอเค พอ โอเค พอ พอ
ยาวมาเด้อ